สุดจัดครับ นี่จัดลงแพ็กสามเลยนะวันนี้นะ นี่ ประเด็นก็มีนิวฮอลแลนด์สองคันนะ โอ้ แรงนะ ประเด็น โอ้ เออ โอ้ โอ้ดูน้องเฟิร์น เอามาเต็มใบมีดเลยนะ อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้อยู่หน้างาน ปราบที่นาครับ ป๋าเด่นจัดลงสามคันเลยนะวันนี้นะรถไถนะ นี่สวนสนามนี่เขาบอกว่าสวนสนาม <laughs> ป๋าเด่นขับเองครับ อันนี้ป๋าเด่นแกขับเองนะคันใหญ่ ดูน้องเปิ้ลเหมือนเดิมครับ น้องเปิ้ลคนเดิมนะ ด้านนู้นเสียชาครับฟอร์ด ไหนล่ะ โล หอยตรุ่มหอยตรุ่ม อันนี้ปรับที่นาครับ ไปมาดูครับดูเออ สุดจัดครับ วันนี้จัดลงแพ็กสามเลยนะวันนี้นะ <laughs> งานรถดำพักไว้ก่อนครับวันนี้งานวิ่งดินนะ มีงานรถไถเข้าครับ ป๋าเด่นจัดลงเลยนะ เอา ไม่ ดูครับดูดู นี่ฮอลแลนด์นะ นี่ ประเด็นก็มีนิวฮอลแลนด์สองคันนะ โอ้ ทำอะไรกันนี่ <laughs> ว้าวเรียบร้อยครับ ว่าเด็กจะต้องเปิ้ลนะ แกเขาเองครับ วันนี้นะ สีย้อนขุดคลองอยู่ฝั่งนู้นนะ นู่นครับอีกด้านหนึ่งนู่นเลย ตอนนี้รับงานปรับที่นา เดชาทำอะไรจอด นี่ลูบ ลูบกลับมานะ ป๋าเด่นครับขับเองนะ โอ้ โอ้ ลีลานี่ไม่ธรรมดานะ นู่นน่ะ ลูบเข้าโค้ง เสร็จแล้วครับวิ่งนี้เสร็จแล้ว ย้ายครับ ไปวิ่งข้างบนนะ จะตามไปดูครับ นู่น น้องเปิดลงผ่านหลังแล้วนะ ขึ้นวิ่งใหม่ครับ นี่ วันนี้จัดลงสามคันครับวันนี้นะ ป๋าเด่นขับเองนะ นิวฮอลแลนด์ห้าสิบห้านะ ทีทีห้าห้าครับ ห้าสิบห้ากับห้าสิบแรงม้านะ ฟอร์ดเสียชาครับวันนี้เหมือนเดิม โอ้ กระหึ่มครับวันนี้นะ นี่ นี่น้องเปิ้ลเหมือนเดิมครับ โอ้ไฟชา ขับคุณฟูนะฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ครับ ฟอร์ดพอเดียวครับ อันนี้ทำทางมาอีกนะนี่ ดันเปะแล้วทำทางครับ โอ้ อย่างแรงนะ ฟ้าดิน โอ้ เออ โอ้ <laughs> โอ้ดูน้องเพื่อน เอามาเต็มใบมีดเลยนะ นี่ครับ กาวให้เสร็จเลยนะวันนี้นะ ไอ้ ดูดูแพ็คคู่แพ็คคู่ ปลายใหญ่ขับเองนะ ด้านนู้นเสียชาครับ ดันขึ้นฝั่งนู้นนะ เก็บหัว เก็บหัวคันครับ ฝีมือจัดเหมือนกันนะน้องเปิ้ลนะ ขับรถตั้งแต่นั่งเบาะไม่ถึงนะ เห็นอย่างนี้ครับ ไม่ได้เทพง่ายๆนะ ตั้งแต่เป็นเด็กๆยืนขับเลยครับ ดูดูดูฝีมือ โอ้ ป้าป้า ป้าขับเองครับ ใส่หิวข้าวแล้วไปดันมุมนู้น เปิ้ลนะ โอ้โห โอ้โห ใส่ขึ้นรูปทางมานะ นี่ป๋าเด่นไป ขูดมุมนู้นนะ ไปพวนมุมนู้นขึ้นนะ สายตาต้องดีครับไม่ใช่ว่าปรับดันได้ดันเอานะไม่ใช่นะ เราต้องดูระดับด้วยนะครับไล่ดินไปทางไหนก่อน งั้นพื้นนาเสียนะ ไม่ได้ระดับครับ นี่ โอ้ ช็อตเด็ดแล้วทีนี้ น้องเปิ้ลถอยขึ้นนะ ขึ้นได้ไหม จะปราบถนนครับ นี่นะปราบแนวถนนนี่มานะโอ้ลม เดี๋ยวดูน้องเปิ้ลปราบถนนดีกว่า ต้องขออภัยนะกล้องนะคุมทั้งลมทั้งกล้องนะ ช่วงนี้ มาแล้วนะ เดี๋ยวเดินไปดู เดินไปดูใกล้ๆครับ ปาดแนวถนนนะ นี่ เกียร์หลังเต่ามาเลยนะ โอ้ ใจขาดครับ มามา มา นี่อ่ะ อ่ะ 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 โอ้ฝีมือนะ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ เอ เริ่มไหม ฝุ่นอยู่นะ เรียบร้อย ตลอดแนวครับ อ๋อตกตกแล้วนะ โอ้แรงจริงนะ ทีทีสามจุดห้าศูนย์ครับ เรียบร้อยนะ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ เพื่อรอการ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ